สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรนณคดีและวัฒนธรรมลาวมื่อนี้พวกเฒาจะมานําเสนอการยืมคำเนรผาษ้าลาวสู่านฟังรายละเอียดจะเป็นแนวเดื่อนั้นเินธานหับฟังพร้อมกันเลยทำอีเ้เินธานหับฟังความไม่ของการยืมคำก่อน การยืมคำไม่เที่งการที่คนศาสตหนึ่งหับเอาคำหรือลักษณะทางภาษาบางอันของภาษาอื่นเข้ามาใซ้รในภาษาตนเองคำที่หับมานั้นมักจะทึกเปลี่ยนแปลงหูคำเสี่ยงและความไมยในภาษามาเพื่อความสะดวกในการออกเสียงและเป็นไปตามลักษณะสำคัญของภาษาผู้ยืม สาเหตุโครงการยืมคำก็มีหลายสาเหตุคือสาเหตุทางด้านภูมิศาสตร์สาเหตุทางด้านการติดต่อค้าขายสาเหตุทางด้านวัฒนธรรมและศาสนาสาเหตุทางด้านการศึกษาและสาเหตุทางด้านความเจริญของเทคโนโลยีสำหรับสาเหตุทางด้านภูมิศาสตร์ ลักษณะทางภูมิศาตค์ของประสส่รนผู้เวาาภาษาเหนือซ่องประเทศอยู่เกลสิดกันยอมมีการติดต่อซื้อสาระวางกันและมีการแลกเปลี่ยนหรือซช้ภาษาห่วมกันพร้อมทังหับเอาคำภาษาเพื่อนบ้านนั้นมาซช้สาเหตุทางด้านการติดต่อค้าขาย การเจรจาในทุกด้านธุรกิจเรือการโฆษณาสินค้าทุกประเภทจำเป็นต้องเช้ภาซาในระหญ่าพานาะสะสันม้าปศุชาตวหลาวก็มีการติดต่อพัวพันการค้ากับประชาตนชาตรอื่นจึงเห็นให้มีคำศัพท์เนภา,าซาข้องชาตรนั้นๆเข้ามาปนเปนอยู่เนภาซาหลาวเป็นจำนวนหลยสาเหตุทางด้านวัฒนธรรมและศาสนา การเผยแพร่วัฒนธรรมอินเดียและศาสนาพุทธเข้ามาสู่ประเทศลาวโดยผ่านอาณาจัก,กร,รกัมพูียก็พาให้เกิดมีคำปาลีสั้นสก,กิตและคาเม,มาสมากใส่อยู่ในภาษาลาวเป็นจำนวนหลายสาเหตุทางด้านการศึกษา การส่งนักศึกษาลาวไปเฮียนอยู่ต่างประเทศและการนำเอาตำราข้องต่างประเทศเข้ามาคนา้นคว้าหำเหียนก็เห็นห้เกิดการเฮียนฮูภาษาอื่นนอกจากภาษาลาวปัจจุบันในเงินไข้ที่เราเข้าสู่ประเทศประสาคมเศรษฐกิจอาเซียนและความนิยมการเหียนภาษาต่างประเทศก็ยิ่งไล่ขึ้นจึงผาให้มีการนำซ้อคำศัพท์ จากภาซาต่างๆล่ขึ้นเซนกันและสาเหตุทางด้านความเจริญของเทคโนโลยีประเทศที่มีความเจริญทางด้านเทคโนโลยีสูงสามารถสร้างสิ่งมมาได้เมื่อประเทศเห่าหับเอาสิ่งมลเหล่านั้นเข้ามาในประเทศซื้อและคำศัพท์เฉพาะจึงทึกนำเข้ามาเซาในภาซาลาว ต่อไปข้อเสริญทานหับฝังลักษณะข้อการยืมคำลักษณะข้อการยืมคำนี้มียูซ้ำลักษณะดังนี้หนึ่งการทับศัพท์ซองเป็นการแปลคำศัพท์คำยืมเนาะการแปลศัพท์คำยืมซ้ำเป็นการยืมความหมายซึ่งการทับศัพท์ เมนวิธีการยืมคำศัพท์จากภาษาหนึ่งเข้าไปซอเนอ,อีกภาษาหนึ่งโดยกลุงบ่มีการเปลี่ยนแปลงุูคือปะจะพยายามหักษ่าลักษณะเดิมของภาษาที่ยืมนั้นเอาไว้สิน้นจากภาษาอังกฤษมีคำว่าคลินิกทีมเทิมโบนัสคอมพิวเตอร์ จากภาษาจีนได้แก่เต่างูโอเลี้ยงซิอิ้วจากภาษาแคมรได้แก่ขโมยสเสด็จบังขมละอองและจากภาษาอื่น,อ,นอื่นอีกหลยคำการแปลสับคำยืม ไม่เทิ่งการยืมความไม่คองอีกภาษาหนึ่งมาซะโดยแปลความไม่คองสับสนิทคํคำต่อคำเรื่องเสี่ยงบอสําำขัญการแปลสับมักแปลคำประสมหรือสำนวนการเวาวเซนเบิร์ดคอนโทรลคุมกำเนิดโมวีสตาร์ดาราหุบเงาสแตนพอยต์ point, จุดยืน s h ชอตเว็บคืนสั้นสำหรับการยืมลักษณะยืมความไม่ไม่เทิ่งการยืมความไม่ซึ่งเตเดิมบ่มีสิสซอยูในภาษาลาวขยงอยูรในภาษาข้องตนและสร้างคำขึ้นมาเมา่อเพื่อเซอกับความไม่ที่ยืมมาส่วนไายคำที่เซอร์สพอในวงการศึกษาวิชาการต่างๆที่ต้องอาศัย ความหูจากต่างประเทศเ้นคำศัพท์ในวงการแพทย์การศึกษาการเมืองและคำศัพท์วงการต่างๆเ้นปฏิหูยืมความหมามาจากคำว่ารีฟอร์มทักษะยืมความหม่มาจากคำว่าสกิลกิจกรรมยืมความหม่มาจากคำว่า a อ t ท v i t y พฤติกรรมยืมความหมายมาจากคำว่า behavior ผ่านไปนั้นทานได้ครับฝังการยืมคำในภาษาลาวซึ่งมีความหมายของการยืมคำสาเหตุของการยืมคำและลักษณะของการยืมคำ ข้อคบเจอข้อมูลจากสถาบันค้นคว้าวิทยาศาสตร์การศึกษากระทรวงศึกษาธิการและกีฬาในคลิปต่อไปพวกเราจะมานำเสนอการยืมคำเนอภาษาลาวจากภาษาต่างๆที่เป็นอันละเอียดว่ามีภาษายัางเดที่พวกเรายืมมาและก็จะให้ตัวอย่างในการยืมคำจากภาษานั้นๆบางวาทานจะติดตามับฟังนำกันเนาะ ข้อขอบใจทุกท่านที่ติดตามก่อนจากกันมื่อน,นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งหื่อซ้มต่อไดเด้อท่านจึงจะได้ฮับความรู้และข้อมูลดีๆจากควาเหาเป็นประจำและพบกันหมนะ่ในคลิปต่อๆไปสบายดี